ชายที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนจะต้องเคยสัมผัส ชายผู้ที่มีราคาไม่ถึง 1 บาทด้วยซ้ำและเป็นชายที่ถูกขนานนามว่ากากที่สุดภายในเกม แต่ความจริงแล้วเขาได้แอบแฝงความโหดและความอันตรายที่ทุกคนนั้นจะต้องคาดไม่ถึงของเขาอยู่ โดยชายผู้นั้นมีนามว่า Jason กับมีดอิโต้ขึ้นสนิมของเขา ก็ตามชื่อคลิปเลยฮะ วันนี้กูมารีวิว Jason ใน map Forsaken เพราะฉะนั้นก็ไม่รีรอช้าฮะไปเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มจากบอร์ดของ Jason คร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่าว่าเขาคือใคร โดยต้นฉบับของ Jason นั้นมาจากหนังที่มีชื่อว่า Friday the 13 ซึ่งเป็นหนังแนวสยองขวัญ โดยประวัติย่อๆของตัว Jason ก็คือตัวของ Jason นั้นได้ไปเข้าค่ายแล้วก็จมน้ำตาย ก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพและฆ่าทุกคนและกลายเป็นฆาตกรที่ทนทานเลือดเย็นและพูดไม่ได้ผมแม่งไม่พูดเลย แล้วก็กลายเป็นตำนานหนังสยองขวัญจนถึงปัจจุบัน เป็นไง โคตรย่อมาทางส่วนทางด้านราคาและ stat กันบ้าง โดยตัวของ Jason นั้นจะมีราคาอยู่ที่ฟรี เรียกได้ว่าไม่ต้องเสียแม้แต่สตางค์เดียวก็สามารถเล่นมันได้แล้ว ก็ตัวละครผู้เล่นใหม่อะนะ ส่วนทางด้าน stat จะมีเลือดอยู่ที่ 1250 ความเร็วในการเดินอยู่ที่ 9 และมีความเร็วในการวิ่งที่ 28 และสุดท้ายมี stamina ที่ 110 เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ตีนไวขาไวจริงๆ มาต่อทางด้าน passive กันบ้าง Mute โดย passive นี้ทำให้ตัวของ Jason นั้นเล่นเพลงได้ช้ากว่าฆาตกรตัวอื่น ซึ่งก็หมายความว่าตัวของ Jason เวลาซุ่มโจมตีนั้นจะถือว่าเป็นตัวที่ซุ่มโจมตีได้ดีมากๆ เพราะ survivor นั้นจะรับรู้การมาถึงของ Jason ได้ช้ากว่าฆาตกรตัวอื่น และอย่างต่อไปก็ไม่เชิงเรียกว่า passive หรอกแต่จะเรียกว่าอาถรรพ์จะดีกว่า คือตัวของ Jason ไม่รู้เป็นห่าอะไรเว้ย จะไม่ hitbox ที่แม่งไกลกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เหมือนแขนมันอยู่ตรงนี้แต่มีดไม่อยู่ตรงโน้น ไม่รู้เป็นหาพิสดารอะไรบอสหยุดบ่นแล้วไปเข้าเครื่องของ ability กันบ้างดีกว่า เริ่มจาก skill ที่ 1 slash หรือเรียกสั้นๆเหมือนเดิมก็คือตีปกติ มี damage อยู่ที่ 20 แล้วเมื่อตีโดนศัตรูศัตรูน่าจะติดสถานะ bleeding หรือว่าเลือดไหลระดับหนึ่งเป็นระยะเวลา 5 วินาทีด้วยกัน skill ที่ 2 Behead skill นี้ทำการพุ่งไปโจมตีระยะสั้นๆ และตีเป็นค่อนข้าง AOE สร้าง damage ที่ 20 และจะทำให้ตัวของ Survivor นั้นติดสถานะ Helpless 1 หรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ตัวของ Jason นั้นก็จะติด Slowness 1เป็นระยะเวลา 2 วินาทีด้วยกัน และ skill นี้มีระยะเวลาการ cooldown ที่ 18.5 วินาที skill ที่ 3 Gushing Word skill นี้ทำการ combo ทั้งมีดทั้งเลื่อยทั้งดาบแล้วก็ส้นตีน combo ไปยังตัวของ Survivor โดยบอกเลยฮะว่า skill นี้ damage โคตรแรงเพราะมันสร้าง damage ได้สูงสุดถึง 50 ด้วยกัน เย็ดเค skill อื่นอาจจะแค่แสบๆคันๆ แต่ skill นี้บอกเลยฮะว่าเจ็บสาหัส และระหว่าง cutscene ตัวของ Jason นั้นจะไม่สามารถโดน stun ได้ในระหว่าง combo และหลังจากใช้ไปก็จะง่อยแดกเดินไม่ได้ชั่วคราวด้วยนั่นเป็นข้อเสีย และมีระยะเวลาในการ cooldown ที่ 40 วินาที และ skill สุดท้าย skill ที่ 4 Raging Pace skill นี้ Jason ทำการเปิดโหมดบ้าคลั่งตาสีแดงคล้ายกับว่าจอมมารเข้าสิง โดย skill นี้ทำการเพิ่มความเร็วในการเดินของ Jason อยู่ที่ 19.5 ด้วยกันแต่จะวิ่งไม่ได้นะจ๊ะ เป็นระยะเวลา 14 วินาที และจะเห็นออร่าของคนที่อยู่ใกล้ที่สุดแค่ 1 คน และจะ buff damage skill อื่นให้แรงขึ้นด้วยเช่น skill 1จะกลายเป็น 25 damage และจะเป็นการพุ่งไปตีแทนที่จะฟันโง่ๆ และ skill ที่ 2 จะแรงขึ้นเป็น 35 damage และ skill สุดท้าย skill ที่ 3 จะแรงขึ้นเป็น 70 damage เย็ดเค ปกติมันก็แรงอยู่แล้วไอ้ที่นี่แรงยิ่งกว่าเดิมอีก ครั้งนี้ไม่สาหัสละครั้งนี้เจียนตาย และมีระยะเวลาการ cooldown ที่ 38 วินาทีด้วยกัน และเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายของคลิปวิดีโอกันแล้ว ซึ่งนั่นก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนั่นเอง โดยหนึ่งตัว Jason นั้นจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่โดยรวมสำหรับผมนี่คือมันไม่กากเลย โดย hitbox ที่โคตรพ่อโคตรแม่ไก่ความไวในการเดินและการวิ่ง และความสามารถในการฟื้นฟู stamina ตัวเองผ่าน skill 4 ได้อีกด้วย บอกเลยฮะว่าถ้าบริหาร stamina ตัวเองดีพอบอกเลยว่าตัว Jason จะเป็นตัวที่โกงมากๆ โอ้และลืมบอกไปตัว Jason นั้นมีระดับความยากในการเล่นอยู่ที่ 2 ดาวด้วยกัน และสุดท้ายผมต้องขอขอบคุณที่ทุกคนนั้นยอมลำบากขี้หูมาฟังคลิปวิดีโอของผมจนจบ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีคนแบบพวกคุณทนฟังจนมาถึงตรงนี้ สุดท้ายผมจะขอกล่าวคำว่า ไว้เจอกันใหม่ ไม่ช้าก็เร็ว ขอบคุณครับ